แต่จริงๆเปราะสำคัญของคุณทักษิณวันนี้อยู่ที่คุณอุ๊งอิ๊งต่างหาก
อ่า กับลูกสาว
อืม
อ่าก็ถูกจับจ้องมองสังเกตมาจากหลายทิศหลายทาง
ใช่ใช่
อ่านักล่าล่าสุดก็เห็นมีคำขู่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวคุณอุ๊งอิ๊งนะมาจากทางด้านของคุณเชิดชัย
อ่า เออหมอเชิด
ตันติศิรินหมอเชิด
วันนี้หรือเมื่อวานนะ เมื่อวานใช่ไหมที่พูด
เมื่อวานเมื่อวานนะฮะ
อ่าว่าไงบ้างเดี๋ยวเราอ่านทวนที่หมอเชิดเขาพูดนิดหนึ่ง
ไปพูดเรื่องของมีการขู่พรรคร่วม
อ่า
ถ้ายังงองแงก็
น่าจะประเด็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญป่ะ
อาจจะมีการยุบสภาใช่ฮะ
ใช่ไหม
คือว่าทางด้านของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาอยากให้เป็นการแก้รัฐธรรมนูญแบบว่าเปราะเดียว
อืม
แต่พรรคร่วมบางพรรคเนี่ยอยากให้มันมีความละเอียดละออมากกว่านั้น
อือฮึ
นะฮะเขาเรียกว่า double majority กับ single majority เนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตรงนี้อธิบายกันหลายครั้งแล้วคือเพื่อไทยเนี่ยอยากได้เป็น single majority แต่
อืม
พรรคร่วมบางพรรคเนี่ยอยากได้เป็น double majority
อืม
คุณหมอเชิดชัยตันติศิรินเนี่ยสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงความคืบหน้าของพรรคเพื่อไทยต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรว่าขณะนี้ติดปัญหาเรื่องการแก้ไขพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติที่สวและพรรคภูมิใจไทยเห็นไม่ตรงกับพรรคเพื่อไทยเรื่องเกณฑ์ผ่านการประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญทำให้ต้องเสียเวลาพักร่างกฎหมายประชามติเอาไว้อย่างไรก็ดีตนยังเชื่อว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ยกร่างโดยสสรใช้บังคับทันก่อนการเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ ระหว่างนี้ต้องเจรจากับพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยให้เห็นไปในทิศทางเดียวกันเรื่องนี้มีวิธีแก้กันอยู่ขอให้เชื่อใจพรรคเพื่อไทยจะเจรจาทั้งบ้านเล็กบ้านใหญ่ต้องคุยให้จบถ้ายังงอแงมากก็อาจยุบสภาสั่งสอนอ่าพูดแบบนี้แรงเหมือนกันนะ
อืม ก็แรงอ่ะ
อ่าแล้วถามว่าหมอเชิดชัยเป็นใครมี power ในการกำหนดเกมถึงขั้นจะไปยุบสภาเลยเหรอ
นั่นแหละคำถาม
อืม
เอา เอา เอาแค่ เอาแค่หมอเชิดชัยวันนี้
กับ
เขาอยู่ในพรรคเพื่อไทยในฐานะอะไร
ก็สสบัญชีรายชื่อคนหนึ่ง
อ่าก็เป็นสสบัญชีรายชื่อคนหนึ่ง แต่ถามว่าที่ผ่านมาเราเห็นบทบาทสำคัญอะไรไหม
กับ อืม
ใช่ไหม นอกจากบทบาทออกมาติติงสสด้วยกันเอง
กับ กับ
ในช่วงนั้นว่าขี้ขลาด จำได้ไหมคะตอนที่เอ่อ
อืมครับ
ที่ไปล้มเรื่องของการถอยอะ
อืมอืม
เรื่องของการถอยที่ตอนแรกมีการประกาศจะร่วมกับพรรคประชาชนน่ะ
จะจับมือกับ อ่าคืออ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เออ แก้รัฐธรรมนูญ แล้วตอนนั้นก็คือประ- ประกาศถอยตอนแรกตอนเช้าบอกจะลุย
กับ
แต่พอเข้าสู่สภากลายเป็นถอย
อืมอืม
ใช่ไหมคะ ก็หมอเชิดชัยก็เป็นหนึ่ง อีกหนึ่งคนที่ไปด่าบรรดาสสในพรรคด้วยกันเองเนี่ยแหละ
ก็คือหมอเชิดชัย
เออ หมอว่าว่าแบบพวกขี้ขลาด
เออ ครับ
อ่า นั่นแหละ นี่ก็มันก็ตัวเขาเองก็ ก็มีคอนฟลิกต์อยู่ภายในเหมือนกัน
ครับ
ถามว่าราคาค่างวดของหมอเชิดชัยในพรรคเพื่อไทยมีมากน้อยแค่ไหนก็เชื่อว่า คนที่อยู่ในการเมืองรู้ดีนะคะเพราะงั้นคำพูดของหมอเชิดชัยมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนในการจะไปขู่พรรคร่วมเขาอะ
อืม ครับ คือว่าคุณหมอเชิดชัยบางทีอารมณ์เหมือนเป็นกลุ่มเสื้อแดงเก่าเนาะ เคลื่อนไหวแบบดุดันแบบกลุ่มเสื้อแดงเก่า
อืมใช่
แต่ว่าทางยุทธศาสตร์เนี่ยก็อาจจะมีจุดบกพร่อง
อืม
เอ่อ ถามว่ามันได้คุ้มเสียหรือเปล่า หากว่าเพื่อไทยอยู่ดีๆจะไปยุบสภา เพราะว่าคุยกันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญไม่ลงตัว
อืม ใช่
ด้วยเรื่องแค่นี้นะจะยุบสภา
ใช่
อ่ะ หลายคนก็มองแบบนั้นพี่ตาแป๋วมองไง
คือถามว่า ยุบสภาอยู่ๆทำได้เหรอต้องมีเหตุผลนะ
เออ ครับ
ยุบเวลาเขายุบสภาเรื่องอะไรงบประมาณไม่ผ่าน
อือฮึ
พรรคร่วมถอนตัว
ครับ
อันเนี้ยต้องยุบ
อืม
ใช่ไหมคะแต่วันนี้เรายังมองไม่เห็นนะเหตุผลอะไรคำถามเหตุผลอะไรอ่ะทีนี้ไอ้เรื่องเหตุผลอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ถามว่าถามว่าวันนี้อำนาจคนยุบคนที่มีอำนาจยุบสภาคือใครอ่ะ
นายก
ก็นายกอ่ะไม่ใช่หมอเชิดชัยอ่ะ
อืม ครับ
ก็พูดง่ายคือเรื่องแบบนี้เนี่ยต้องบอกคุณหมอเชิดชัยน่ะซึ่งคือท่านเองก็น่าจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงเนาะ
ครับ
ในการจะพูดอะไรเรื่องของการยุบสภาเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่มันเป็นอำนาจใหญ่นะ
อืม ครับ
เป็นอำนาจแบบโหเขาเรียกว่าเป็นอำนาจสูงสุดและในการที่จะกำหนดชะตาของการเมืองเลยก็คืออยู่ที่นายกรัฐมนตรีซึ่งวันนี้อยู่ที่คุณอุ๊งอิ๊ง
อืม ครับ ครับ
เพราะงั้นพูดพล่อยๆไม่ได้นะ
อาจจะกับว่าพูดพล่อยๆเลย
พูดพล่อยๆไม่ได้ดิฉันไม่ได้บอกว่าหมอเชิดปากพล่อยแต่บอกว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันพูดพล่อยๆไม่ได้
ครับ ครับ
นะคะทีนี้อ่ะคุณอนุทินหลายคนก็มองว่าสิ่งที่คุณหมอเชิดสื่อสารไปเนี่ยสื่อสารไปยังพรรคร่วมเนี่ยพรรคไหน
อืม ก็คือภูมิใจไทย
หลายคนก็มองว่าก็เบอร์ใหญ่อย่างพรรคภูมิใจไทยนี่แหละนะคะก็เชื่อมประเด็นว่าอาจจะเรื่องของการเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม ครับ
ก็มีสื่อไปถามท่านอนุทินวันนี้อยู่ๆสื่อแบบตกใจ
ครับ
ท่านอนุทินเนี่ยเข้าเข้าทำเนียบไปตอนจะสี่โมงเย็นละ
ช่วงเย็น
ช่วงเย็นเลยนะน้องนักข่าวโทรมาเฮ้ยเฮ้ยหัวหน้าหัวหน้าภูมิใจไทยท่านอนุทินท่านรอง
ครับ อืม
มาได้ไงอยู่ๆมาเข้าทำเนียบเวลานี้หลายคนแปลกใจ
ครับ อ่า ท่านเข้าไป
ก็เข้าไปจี้ถามเลยท่านก็บอกอ๋อพอดีท่านภูมิธรรม
เหตุผลเรื่องอะไร ครับ
เชิญมาหารือกันเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วม
อ่า
เพราะมหาดไทยก็รับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้แน่นอนสื่อไปถามเขาก็อยากรู้แค่นั้นแหละว่ามาทำไมแต่สิ่งที่เขาอยากรู้มากกว่าก็คือสิ่งที่หมอเชิดพูดออกมาเนี่ย
ครับ
พรรคภูมิใจไทยในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลเบอร์หนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
คิดยังไง
อ่า ท่านอนุทิน
ก็ไปถาม
มองยังไงกับคำพูดหมอเชิดชัย
อ่า ท่านอนุทินก็บอกว่าคนที่ยุบสภาได้มีคนเดียวคือนายกรัฐมนตรี
ครับ
ชัดไหม
จบแล้ว
แล้วก็พูดแค่นั้นก็พูดง่ายว่าเขาไม่ได้ให้ราคา
อืม
เขาไม่ได้ให้ราคาในสิ่งที่ใครจะพูดถ้าถ้าวันนี้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนพูด
ครับ
หรือแม้ถ้าจะแพลมมาจากปากคุณทักษิณอันนี้ยังน่าเชื่อ
อืม ไม่แล้วทางด้านของพรรคเพื่อไทยมีใครออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ไหม
เดี๋ยวมี
ต้องมีผู้ใหญ่มาพูดนะ
มีมีแน่นอนวันนี้ไม่รอดเลยสักคนที่เข้าไปทำเนียบวันนี้นะคะคุณอนุทินบอกว่า
อ่า ครับ
ก็แน่นอนคนที่ยุบสภามีคนเดียวคือนายกรัฐมนตรี
กับ
ทีนี้ถามว่ากรณีที่นายแพทย์เชิดชัยออกมาพูดแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการบั่นทอนกำลังในการทำงานของพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่านะท่านอนุทินก็บอกว่าก็อย่าไปฟัง
ครับ
เราฟังเฉพาะคนที่มีอำนาจก็พอแล้ว
อืม
คนที่ไม่มีอำนาจพูดไป ก็เหมือนไม่ได้พูด
ครับ
ส่วนเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญนั้นตอนนี้ก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรเดี๋ยวก็หารือกันแล้วล่ะว่าก็ว่ากันไป
ครับ
ตอนนี้ควรจะเน้นไปที่เรื่องของการช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้ดีกว่านะคะ
อืม ครับ
ถามว่านายแพทย์เชิดชัยพูดแบบนี้เป็นการกดดันพรรคภูมิใจไทยหรือไม่นะคะคุณอนุทินก็บอกว่าไม่มีรุ่นใหญ่เขาคุยกันแล้วไฮไลท์นะรุ่นใหญ่เขาคุยกัน
อืม ครับ อืม อ้าวแบบนี้ก็คือหมอเชิดชัยไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ของรุ่นใหญ่
ไม่ไปคุยกับรุ่นเล็ก
อ่า
หรอก เสียเวลา
เสียเวลาด้วยนะฮะโอ้โหแต่ละคำพูดแรงๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ ใช่ไม่ได้พูดยาวเยินเยอะนะพูดกระชับแต่ว่าใจความนี่ความหมายเป็นพันคำ
<laughs> ครับ
ถามต่อสำหรับสื่อบอกว่าเรื่องนี้จะทำให้เกิดความขัดแย้งในพรรคร่วมไหมท่านอนุทินก็บอกว่าไม่มีวันนี้ท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแกนนำพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
ท่านก็พูดไปแล้วเหมือนกัน
ครับ
ว่าคนที่พูดเนี่ยไม่มีอำนาจอะไรท่านนายกเท่านั้นที่จะตัดสินใจได้เนี่ยก็โยนโยนให้ไปฟังท่านภูมิธรรมเลย
อืม อืม อ่ะท่านภูมิธรรมนะฮะ
อ่าท่านภูมิธรรมว่ายังไง
เรื่องของหมอเชิดชัยนี้ใหญ่โตพอตัวนะ
ค่ะ
ถึงมือท่านภูมิธรรมเลยท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์กรณีคุณหมอเชิดชัยเนี่ยขู่ว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะยุบสภาหากพรรคภูมิใจไทยยังงอแงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญระบุว่าเรื่องดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบให้เกิดแรงกระเพื่อมในรัฐบาลถือเป็นความเห็นของสสแต่ละพรรคแต่ละคนที่เป็นอิสระและถือว่าเป็นทัศนะของหมอเชิดชัยขณะที่การทำงานของรัฐบาลและของแต่ละพรรคก็ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนเรื่องนี้ไม่กระทบความสัมพันธ์ของพรรคร่วมเพราะผู้ใหญ่แต่ละคนหนักแน่นไม่เช่นนั้นฟังทุกวันคงต้องยุบสภากันวันละหลายๆรอบอาจารย์เจนนะ
อืมอืม อืมอืม
ไม่จำเป็นต้องไปอ่านต่อมากมายแค่นี้คือโอเคจบละ
ใช่